อ่ะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมไอ้โบ้ไอ้บี้อีกเช่นเคยกับในเกมวิวาห์ใบสั่งตายใน part จบแล้วมั้งนะอ่าอาจจะ part จบแล้วมั้งผมก็ไม่รู้อ่ะเห็นเขาเล่นกันจบแล้วนะผมก็ไปแอบดูเขาเล่นกันมาแล้วนะครับผมก็อืมก็ห่างหายไปสองสัปดาห์นะครับก็ไปแอบดูคนอื่นเขาเล่นนะครับซึ่งขนาดดูเขาเล่นก็ยังทำไม่เป็นนะฮะ <laughs> โอเคเข้าเกมไปเลย ต่อกันจากตอนที่แล้ว โอเคอันนี้ก็เป็นเรื่องเก่านะข้ามข้ามไปเลยครับไม่ไม่ต้องสนใจข้ามข้ามไปเลย ข้ามไปหมดไม่ต้องสนใจ อืมอันนี้เป็นเรื่องเก่าขี้เกียจอ่านนะ บทยี่สิบสามลงแขกแตะเพื่อสู่บทต่อไป วัดฉิงหวงอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านจางจางหลิง ที่แต่แต่อะไร <laughs> แต่ที่ตั้งอยู่ค่อนข้างไกลว่ากันว่าที่แห่งนี้เคยเป็นสนามรบโบราณ และสร้างวัดเฉินหวงเพื่อฝังความเคียดแค้นไว้ เออเฉิงอะเฉิงอะ อ่าหนิงจื้อฟู ท่านนักบวชบอกว่าที่พลังหยินสูงมากโดยเอ่อในวันศาสตร์จีน ถึงขั้นที่สามารถมองเห็นผีได้ด้วยตาเปล่าเพราะฉะนั้นเราต้องรีบไปแล้วแหละ เวลายิ่งยาวนานอุปสรรคก็ยิ่งมากมาย รูปแหละยันรูปคนคนกระดาษที่ต้อง ที่ตัดเออที่ตัดมาที่ต้องอะไรเนี่ย ที่ตัดจากยันว่ากันว่า นักบวชเขียนชื่อของเนียโมรีไว้ เอออ๋อเขียนของพี่เราไว้เออ ในอนาคตนะฮะ <laughs> นี่เนี่ยแต่เพื่อดูไปห้ามผ่านนะครับ กูจะผ่านนะมีอะไรเปล่า โอ้หนิงจื้อฟู นี่คงเป็นรูปปั้นเทพเฉินหวง ตามที่ท่านนักบวชบอกให้ วางยันรูปคนไว้บนแท่นบูชาแล้วใช้พู่กันวาด ดวงเอ่ออะไรอะดวงกด ลับแลดวงกดลับแลสุดท้ายก็เขียนลงบนกระดาษคำร้อง ยังไงอะ เอา อะไรอะ บันทึกโลกวิญญาณ โอ้โห เทพเฉินหวงดูแลหยินหยางตอบแทนความดีและลงโทษความชั่ว หากมีร่างหยินให้เขียนชื่อลง ในยันรูปคนแล้ววาด ดาวมรณะบนกระดาษคำร้องเมื่อคนเป็นฟ้องร้องอะไรอะเมื่อคนเป็นฟ้องร้องผีให้เขียนคำว่า อะไรไม่รู้นะครับเป็นอืมอ่านไม่ออกนะฮะ หากผีฟ้องร้องคนให้เขียนคำว่า นะครับหลังจากนั้นไอ้หลังจากเผายันรูปคนแล้วเทพเชิงหวงจะรู้แจ้งได้เอง ยมทูตขาวดำ ปีศาจจากแดนนรกต่ำช้า ยมทูตขาวมีลิ้นยาว เอ่อ เท่ากับ เอ่อ สี่เหลี่ยม อะไรวะ สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดมั้ง เออ ข้าวหลามตัดอะ ฟุต หมวกสลักไว้ว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้า พบซ้ำจะมีโชค เอ้ย พบค่าแล้วจะมีโชค ยมทูตฝ่ายขาว ยมทูตดำสวมหมวกทรงสูงห้าฟุต บนหมวกสลักคำว่า เอ้ย สลักไว้ว่าโลกสงบสุขร่มเย็น ยมทูตฝ่ายดำ ว่ากันว่าการเอาเงินปิดตาของยมทูตดำจะป้องกันคนตายไปถึงรุ่งสางได้ ว่าอีกยาวเบิดเลยเนี่ย เมื่อโลกหยินหยางแยกออกและอ่อนแอลง บางครั้งอาจจะพบเห็นวิญญาณ จะเรียงแถวกันในโลกหยาง ซึ่งเป็นหนทางที่ทหารผีจะข้ามผ่าน คนเป็นจึงจงหลีกหนี ผู้ถือป้ายสีเหลืองครั้งมีชีวิตเป็นผู้มีอำนาจ มักเป็นผู้นำแถวของทหารผี ผู้ถือป้ายสีแดงครั้งมีชีวิตคือผู้ติดหนี้ มักจะอยู่ในลำดับ เอ่อ สามเหลี่ยมขึ้น ผู้ถือป้ายสีเขียวครั้งมีชีวิตอยู่ ไอ้ครั้ง ครั้งมีชีวิตเป็นผู้หยิ่ง ยิงหยอง ยิงจองหอง มักจะอยู่ในลำดับสามเหลี่ยมกลับหัว ยังไม่อีกเหรอ วิญญาณคนตายจะเข้าอยู่สู่โลกหินหลังจากลืมโลกหยานและหมดห่วงใดๆก็จะข้ามสะพานในเหอและกลับชาติมาเกิด สิ่งของในโลกหยานไม่อาจข้ามมายังโลกหยิน จึงต้องเผาของกระดาษและเงินกระดาษเพื่อส่งไปให้คนตาย น้ำในโลกหยินนั้นสกปรกและเย็นมาก เด็กๆจึงต้องเผากระดาษให้คนตายไปดื่ม น้ำที่ขวางทางผู้ชายมาเผาเผาม้า ผู้หญิงเผาวัว โอ้ โลกหยินคือโลกหลังความตาย ตั้งแต่ได้มาเพิ่งจะรู้ กลางวันคือหยาน กลางคืนคือหยิน เจ้าหน้าที่โลกโลกหยินประกอบด้วยห้าประการ ยมทูตขาวดำคอยดูแลกลางวันและคืน ผู้พิทักษ์หน้าวัวและหน้าม้า รับคนตายสู่นรกไฟเป็นหยิน น้ำเป็นหยาน ทหารผีม้าธาตุห้ามิใช่ดินยมทูตลิ้นยาวไม่ปรากฏตัวยามตะวันตกดิน แล้วปรากฏตัวตอนไหนครับ หมดแล้วโอเคโอ้อ่านปุ๊บ กระถางอะไรไม่รู้ อ่ะ อ๋อวางค่อยวางได้ เดี๋ยวผมขอกลับไปก่อนนะ ไม่รู้มีอะไรให้แตะๆเปล่า มีไหม ไม่มี โอเค มันต้องแตะๆตามฉากอะไม่งั้นแล้วก็ไม่รู้เรื่องอะ อะไรอะต้องเตรียมพู่กันน้ำหมึก พู่กันน้ำหมึก พู่กันน้ำหมึก ไม่รู้ฮะ แตะมั่วมาก อะไรอะ อะไรอะ โอเค ไม่ยังไม่รู้ ต้องพู่กันกับน้ำหมึก แล้วจะจากไหนวะเนี่ย อะไรเนี่ย งงเว้ย อ๋อ เก็บโคมไฟมา เอาจุดสว่าง แล้วโคมไฟทำอะไรอะ ธูป กระถาง อะไรก่อนไหนเนี่ย กูงงหมดแล้วเนี่ย อ่ะ จุดไฟ อ๋อ อ๋อ จุด อ๋อ เอาวางงี้ โง่ๆงี้เลย แล้วเข้าไป โอเค ตามนั้นฮะ แต่เขาตามฉาก เผื่อเจอของ โอเค ไม่มีอะไร แต่ตามฉากไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไร ซ้ายขวา ซ้ายก่อน หืม ซ้ายอีกอ่ะ อ่ะ ขวาก็ได้อ่ะกู หืม อย่างวะ กลับก็ได้อ่ะ คือยังไงอ่ะ ไปทางนี้ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ซ้าย ขวา ขวา เดี๋ยวมั่ว กูเดินมั่ว ไม่รู้ กูเดินมั่ว เออ อีหยังวะ กูงง อะไรเนี่ย กระถางธูปปะ มันจะบอกทำไมอะ ไม่อยากวนนี้ โอ้ ตัวเดือดละคำนะมึง ไปทางไหนวะเนี่ย ชีพหายละ เอา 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 เอาได้หมึกมาแล้ว เอาได้หมึกงี้เลย <laughs> อะไรวะเนี่ย กูเล่นมั่วเนี่ย อ่า ได้หมึกแล้วไงต่อ ต้องเตรียมผู้ เตรียมผู้กันน้ำหมึกจึงจะวางได้ โอ้ เตรียมผู้กันน้ำหมึกจะวางได้ เตรียมผู้กันน้ำหมึกถึงจะวางได้ โอ้โห หินมันก็เอา ถึงว่าตั้งแต่ตามฉากอะ ไม่งั้นเราก็ไม่รู้อะว่าเราต้องการอะไรมั่งอะ แตะมั่วมีไหม นี่กูแตะไหม มีนะ โอเค กลับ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  มาหาฝนใหม่ มันยังวางไม่ได้เหรอ หนีไฟ อะไรอ่ะ ให้กูทำอะไรเนี่ย เกินปุยมุ้ย ใช้น้ำด้วย เอ้ยเดี๋ยวก่อน ใช้น้ำ อย่าบอกนะว่า โอ้ กำบังอ้อ หยดน้ำลงไป ใส่หมึก ลงไป อ่า โขลกหินแล้วไงต่อ น้ำหมึกพร้อม เตรียมผู้กัน นี่ผู้กัน จะวางอ๋อยังไม่มีผู้กัน ใช้หินเขียนเป็นผู้กัน อ่า เอาผู้กันจากไหนเนี่ย ผู้กันอยู่ไหนอะ มีกระทะ ทอด ทอดของกิน นี่ใส่กระทะ นี่ใส่ไม่ได้ อะไรตะหลิว ช้อน เราจะผู้กันจากไหนอะ ผู้กันจากไหนวะเนี่ย นี่เขาไม่มีผู้กันให้ นี่ก็อะไรก็ไม่รู้ งง อืม อะไรวะเนี่ย นี่จะเป็นพัซเซิลแน่ๆ ต้องไปหาที่หลัง แต่จะหาหมึกยังไงอะ หินไฟ หินไฟ จุดไฟโดยเศษสี ไม่มีให้แตะทั้งหมดแล้วเนี่ย ทางเดิน หมดแล้วเนี่ย ไม่มีแล้วเนี่ย ให้ให้ทำอะไรอ่ะ นี่ก็ทำอะไรเพื่อน งง ก็หมดแล้วนะ ไม่มีแล้วเนี่ย ยิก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 ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย ก็หมดแล้วนี่หว่า กูจะเอาหมึกจากไหนอะ เออ หมึก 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 ไม่ใช่ แต่เอาจากไหนวะเนี่ย ตักน้ำมาอีกรอบ น้ำเทใส่ เจ้าบึกไหนวะ เอาผู้กัน เอาจากไหน โอ้โห มืดแปดด้านแล้วตอนนี้ นี่งงว่ะ เจ้าผู้กันจากไหนวะ ก็ไปไม่ได้แล้วอะ อืม อันนี้ก่อนนะ ไม้ ต้องไปหานี่เพิ่มอีกอันหนึ่ง ไม่งั้นจะเปิดพัซเซิลไม่ได้ แล้วประเด็นคือจะหาผู้กันจากไหนครับ เอ้ยอยู่ ก็ไม่มี ชิบหายละ อันนี้งงจริงเว้ย เอาเอาเอารูปถ่าย รูปถ่ายนี้ทำไมถึงอยู่ที่นี่ เออ ไม่รู้ อ้าว รู้จุดไฟได้ด้วย นี่ แล้วต่อ หม้อรอแล้ว ยังไงต่อวะเนี่ย งงเว้ย ไม่ต้องใส่น้ำ ตอนนี้ยังไม่ต้องใส่น้ำแล้ว เฮ้ย ใส่อะไรอ่ะ อ้าว กูมั่วใหม่ เดินมั่วใหม่รอบไง ไม่มีอะไรเลย งงงงตึ๊บ พัซเซิลอะไรของมันวะเนี่ย รูปถ่าย รูปถ่ายของแม่ ไม่รู้ทำไมถึงอยู่ตรงนี้ แถมยังถูกเผาอีกครึ่งว่าครึ่ง กูจะไปไหน เฮ้อ อ้าว ตรงนี้มาได้เหรอ หนังสือภาพกระดาษ ใช่ ไม้ไผ่มัน อะไรเนี่ย โค้งตามแบบ คืออะไรโค้งตามแบบ อ๋อ โค้งไม่ใช่โค้ง <laughs> จากนั้นใช้กาวแปะแล้วติดกระดาษ วัตถุกระดาษต่างๆ ดูในภาพแต่ละหน้า ดูไม่ได้ฮะ มัน มันติด มันหมดแล้วอะ หมดแล้วให้ดู แม่ผ่านรอบ โลก อุ้ยเหี้ย อีเวนอีหำเอ้ย กูจะดุ้งเลยโอ้โห โอเค อ่าเด็กเด็กคนนี้ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ อีอีเวนเอ้ยกูกระสะดุ้งเลย มีวงกลม มีร่องที่เป็นวงกลมอยู่ โอ้ยไอ้ห่า กูก็เต็มที่เลย อ๋อมันมาฝั่งนี้ได้ แล้วเมื่อกี้ตอนแรกแตะไม่ได้ ทำไมวัตถุดิบถึงเยอะขนาดนี้ล่ะ ชาวบ้านใช้ประกอบพิธีบวงสรวงเหรอ น่าใช่ฮะ โอเคแป้งอะไรไม่รู้ เอาแป้งมาทอดปะ นี่ มั่วละไม่รู้ว่ามั่ว นะได้ผู้กันมาละ ไงต่อครับ ต้องเตรียมผู้กันน้ำหมึก กลุ่มดาวก่อนฮะ อ่ะกลุ่มดาว อ๋ออ๋ออ๋อห้ามชนกันเหรอ ยังไงอ่ะ อ๋อ อ๋อห้ามชนห้ามโดนไอ้ดำๆโอเค โอเคเพื่อนได้ได้ โอเคไม่ได้ละ โอเคได้ละ รูปดาวฮะ <laughs> รูปดาว แค่เขียนคำว่าลักษณะก็พอเหรอ ถ้าไม่ได้แดกกูบอกตอนนี้มึงไม่ได้กินกูเพราะกูไม่ได้จ้องหน้ามึง อย่ารูปคนถูกขโมยไปแล้วต้องรีบตามกลับมาอ้าวมึงขโมยไปทำไมอ่ะ ไอ้ไอ้ขโมย อะไรครับเนี่ย รูปปั้นมีแขนยาวโบกมือขึ้นไว้ อะไรอะไรอะไร ไม่ได้มองกูบอกกูไม่ได้มอง อุ้ย ตาสินี่มันอะไรกัน นั่นสินะ คุณกระดาษตัด ยันว่ากันว่าเขียนชื่อของโมลีไว้ด้วยโอ้ อะไรแตะมั่วๆไปไม่ได้ฮะมีผีกั้นอยู่ เขียนได้ยังอ่ะ ต้องวาดรูปอ๋อวางคน ก็นี่ไง ก็ก็คน อ๋อโต๊ะโต๊ะนี่ก่อนโอเคโอเค ตอนนี้สามารถเขียนคำร้องขอได้แล้ว มึงเอาอีกแล้วไอ้ลุง ลุงมึงเอาอีกแล้ว ททำไมวุ่นวายมากกว่าเดิมล่ะเป็นเพราะอะไรกันนะ อ้วก็ไม่รู้ โอ้รูปปั้นยมทูตขาวหมวกเขียนไว้ว่า พบข้าแล้วจะมีโชค รูปปั้นยมทูตดำบนหมวกเขียนไว้ว่า โลกสงบสุขร่มเย็น นาฬิกาโอ้นาฬิกาว่านี่นะ ถูกปลดล็อก ทำไงปลดล็อกอ่ะ อันนี้เหรอ อะไรงงไม่รู้เรื่อง เอ้า อุ้ยเหี้ย ตกใจหมด ขาวิญญาณไม่ได้อะไรเลย อะไรอะทำอะไรอะ มาเอาขังแล้วไอ้เนี่ยเนี่ย อะไรวะงง อะไร อะไรแย่งงเว้ย ใส่ไม่ได้ อุ้ย หากูโดนวิญญาณหลอกหลอน โอ้ยจะตายแล้วเนี่ย ฟื้นฟูใช้สองพลังงานเลย โอ้งงว่ะ นี่ก็ไปไม่ได้ หินไฟ เขียนไม่ได้โอ้ อะไรครับเนี่ย ปลดล็อกไม่ได้อันนั้นน่ะ แต่น้ำไป เอาทำไงต่อนะกูจะไปรู้ไหมเนี่ย เออ มึงยังไม่รู้เลยเพื่อนมึงจะรู้ได้ไงเพื่อน ยังหาทางไปต่อไม่ได้เลยเพื่อนนะ งงไปหมดละ ยังไงต่อนะครับ บอกผมหน่อยครับ เฮ้ย อะไรอะ แตะไม่ได้ เอาอะไรไปทำอะไรวะเนี่ย นี่ก็น่าขาด อ๋อ เค้กถั่ววางแป้งโดไว้บนโต๊ะ คลึงแป้งด้วยนวดไม่ ไม่ เอ่อ ด้วยไส้ถั่วแล้วห่อลงในหม้อ จากนั้นเปิดฝานี้ เปิดฝา นึ่ง แป้งกาวใส่แป้งลงในหม้อ เติมน้ำแล้วคนด้วยช้อน จนเดือด โอเค เริ่มใส่ถั่ว ต้องมีไม้นวด อ๋อ ไม้นวด เรื่องเยอะเนาะ แป้งกาว แป้งกาวทำอะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไง ปิดปากมึงนี่แหละ อดนี่ใหม่ เอ๊ะ ไม่เห็นนี่ก่อนอะไรวะ งงเลยเอาใหม่ เอาใหม่ งงงง อันนี้งงจริง อืม แป้งกาว กาวที่ทำขึ้นเองเหมือนจะค่อนข้างเหนียว ขอใหม่ โอเค ได้ละ แท่งไว้ทุกข์ของงานศพแต่เดิมถือยมทูตดำ โอเค ขโมยของมาแล้วล่ะ ไปครับ เพนครับผม ตอนนี้ทำไงต่ออะ ไปนี่ปะอ๋อ ไม่ได้ นี่มาทำอะไรเนี่ย แท่งไว้ทุกข์ ว่าเราทำอะไรวะ งงนะเนี่ย ทำมากูทำอะไรวะเนี่ย โอ้โหมึงเอามานวด เพื่ออะไร คิดได้ไงวะ โอ้เค้กตัวยังดิบอยู่เลยเอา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 ไปทอด มองเราแล้ว นี่กูทำอะไรเนี่ย หรือมันขาดของอะไรบ้าง อ๋อปิดฝา นี่ปิดฝาไว้ก่อน โอเคได้แล้วเค้กสวยที่สุดตอนนี้นึ่งเสร็จแล้ว แล้วเอาไปให้ใครแดกอะ อ๋อให้ได้กิน รูปปั้นกินเค้กเข้าไปจริงด้วย อ่ากินกินไปแล้ว แล้วเราเราไงต่อ เนี่ยให้กูทำอะไรต่อครับ งงนะครับผม งงครับ งงตึ๊บครับ ทำอีกอันใช่ไหม ขำตั้งแต่เอาไม้ไหว้ศพมาทำมันเนี่ย ฟ้า เอากินอีก โอเค แล้วไงต่อ อันนี้คืออะไร รูปปั้นผีแขนยาวยกมือขึ้น งงว่ะ ยกมือขึ้น เนี่ยกูทำอะไรวะ อันนี้งงจริงอันเนี้ย งงว่ะ เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ได้ รูปปั้นยกมือขึ้น เอาแป้งกามันปะ แบบปิดปิดปากมันเงี้ย โอเค ทำเป็นแป้งกาดีกว่า ไม่รู้ใช่ป่ะนะมั่ว มั่วเอา ไม่ได้ ไม่ได้เลย โอ้ยป้าอย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า เอาไปถือดิ อ๋อถือไม่ได้เหรอ มันถือไม่ได้อะ อะไรอ่ะ เอาไม่ใช่เหรอโอ้กูมั่วเนี่ย เอองง อืม ได้ ทำอะไรวะเนี่ย เออทำอะไรวะ งงเว้ย โอเคผมก็สำหรับ part นี้ขอไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปขอไปหาวิธีเล่นมาก่อนนะ งงละ อันนี้ผมสมองตันละ โอเคครับผมก็สำหรับนี้ขอไปก่อนครับผมซื้อครับ เออ เหนื่อย ก็ขอบคุณที่เสียเวลามาเข้ามาดูกันนะผมก็ขอบคุณมากครับที่เสียเวลาเข้ามาดูนะผมก็บ๊ายบายไปละ